คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาสปอยเกี่ยวกับข้อมูลของตัวละครยักษ์ตัวจิ๋วหรือ Small Giant นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยอ่านมังงะหรืออนิเมะเรื่องนี้มาก่อนเนี่ย ผมขอแนะนำให้ปิดคลิปนี้แล้วไปอ่านมาก่อนหรือไปดูมาก่อนได้เลยนะครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องนี้และยังอยู่กับผม Yahato เอง วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับสกู๊ปไฮคิวและในคลิปนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับตัวละครที่ยังเป็นปริศนาในอนิเมะอยู่ ย้ำนะครับว่าในอนิเมะ สำหรับตัวละครที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกและยังเป็นคนที่สำคัญมากๆ ยักษ์ตัวจิ๋วหรือ Small Giant โอเคครับ ถ้าใครพร้อมที่จะดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ก็ฝากเอื้อมนิ้วมือเนี่ยไปกดไลค์ท้ายกดแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่กดแล้วเนี่ยก็เริ่มไปดูคลิปกันเลยสำหรับตัวละครยักษ์ตัวจิ๋วหรือ Small Giant ก็จะปรากฏออกมาครั้งแรกในมังงะและอนิเมะตอนแรกเลยนะครับสำหรับการโผล่มาครั้งแรกเนี่ยก็จะมาในรูปแบบที่เห็นแค่รูปร่างแต่ไม่เห็นหน้า ซึ่งในตอนที่ฮินาตะกำลังไปเล่น เขาเนี่ยก็ได้สะดุดกับการถ่ายทอดสดกีฬาวอลเลย์บอลระดับประเทศ ของโรงเรียนมัธยมปลายคาราซึโนะ และได้ไปสังเกตเห็นผู้เล่นตัวเล็กแต่เป็นเอกของทีมนี้ ผู้เล่นที่ได้ฉายาว่ายักษ์ตัวจิ๋วซึ่งนั่นทำให้ฮินาตะเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจในการเล่นวอลเลย์บอล และยังมียักษ์ตัวจิ๋วเนี่ยเป็นไอดอลในการเล่นวอลเลย์บอลด้วยนะครับ โดยรูปร่างของยักษ์ตัวจิ๋วเนี่ยก็จะมีรูปร่างเล็ก ผมสีดำ เล่นในทีมคาราซึโนะสวมเสื้อเบอร์สิบ ซึ่งสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการตีลูก block out นะครับ หรือการตีลูกเพื่อให้บอลโดนตัวบล็อกและกระเด็นออกไปนะครับ ซึ่งการตีประเภทนี้นะครับก็สามารถเห็นได้จากหลายตัวละครในเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่นทาเครุและฮินาตะของเรา และในกลุ่มหรือคนหลายๆคนที่ไม่ได้อ่านมังงะเนี่ยก็ยังมีความเชื่อหรือทฤษฎีที่ว่าอาจารย์ทาเคดะของเราเนี่ยเป็นยักษ์ตัวจิ๋วด้วยนะครับ เนื่องจากส่วนสูงรูปร่างและสีผมที่ทรงมาคล้ายๆกัน แต่ทฤษฎีนี้ก็ค่อยๆได้หายไปนะครับ เพราะมีหลายๆฉากให้เราได้เห็นกันในอนิเมะว่าอาจารย์แกเนี่ยไม่ใช่ยักษ์ตัวจิ๋วแน่ๆ อย่างเช่นตอนที่อาจารย์ทาเคดะและโค้ชอุไคเคชิน ได้คุยกันเรื่องที่ว่าฮิตะเนี่ยมียักษ์ตัวจิ๋วเป็นไอดอล ซึ่งโค้ชเคชินเนี่ยก็ได้ตอบไปว่า อ๋อหมอนั่นน่ะเหรอ ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าอาจารย์ทาเคดะเนี่ยไม่ใช่ยักษ์ตัวจิ๋วแน่ๆ เพราะถ้าอาจารย์ทาเคดะเป็นยักษ์ตัวจิ๋วแล้วก็ ก็คงไม่มีทางที่โค้ชเคชินเนี่ยจะไม่รู้แน่ๆครับว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเป็นยักษ์ตัวจิ๋ว คืออยู่ข้างหน้ามึงแล้วเนี่ย อีกฉากนึงเลยนะครับก็คือตอนที่ไซโกะหรือพี่สาวของทานากะเนี่ยคุยกับฮินาตะว่าเขาเนี่ยน่าจะอยู่รุ่นราวเดียวกับยักษ์ตัวจิ๋ว โดยตอนเล่าก็จะมีฉากย้อนอดีต การแข่งซ้อมที่ยักษ์ตัวจิ๋วในฟอร์มตกเลยสักอย่าง จนเขาเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกมา และเขาเนี่ยก็เดินเอาหัวมาโขกตู้ล็อกเกอร์ดังปัง sound effect แม่งทำเองด้วยและจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้หันมาทางไซโกะจะทำให้เธอเนี่ยตกใจทีเดียวนะครับ และในตอนนั้นเองก็ทำให้เราได้เห็นโครงหน้าตาของยักษ์ตัวจิ๋วแบบไม่ชัดนะครับ และตามข้อมูลของไซโกะเนี่ยเธอมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ซึ่งถ้ายักษ์ตัวจิ๋วอยู่รุ่นเดียวกับเธอเนี่ย ก็คงจะอายุใกล้ๆกัน แต่อาจารย์ทาเคดะแกเนี่ยอายุล่อไปที่ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับ เพราะงั้นทฤษฎีเนี่ยก็หมดหวังที่เรียบร้อย และในที่สุดในมังงะไฮคิวตอนที่ สามร้อยสามสิบแปด เนี่ย ก็ได้ปรากฏหน้าตาของยักษ์ตัวจิ๋วหรือ Small Giant ออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่เขาเนี่ยตั้งใจที่จะมาดูการแข่งขันของคาราซึโนะในรอบนั้น และเมื่อฮินาตะรู้ว่ายักษ์ตัวจิ๋วมา เขาเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหน้าตั้งไปแนะนำตัวทันที แล้วก็ได้ถามถึงการเล่นวอลเลย์บอลปัจจุบันของยักษ์ตัวจิ๋วนะครับ แต่ยักษ์ตัวจิ๋วเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าเขาน่ะเลิกเล่นวอลเลย์บอลไปแล้วล่ะ หลังจากคำตอบนั้นเขาเนี่ยก็ได้เดินจากไปนะครับ ถึงแม้คำพูดนั้นจะทำให้ฮินาตะเนี่ยตกใจ แต่ก็ไม่ทำให้เขาเนี่ยผิดหวังเลย และตอนเดียวกันก็ได้มีปรากฏชื่อของตัวละครนี้นะครับ โดยมีชื่อว่า Udai tenma อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย ซึ่งก็ได้ทำให้หลายๆคนเนี่ยคลายข้อสงสัยกันได้มากเลยทีเดียว ขอแถมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ หลังจากช่วง time skip เนี่ย Udai tenma ก็ได้ปรากฏมาให้ได้เห็นกันแบบให้หายคิดถึงนะครับ และตอนนั้นเขาได้ทำอาชีพเป็นนักวาดมังงะ ซึ่งส่วนข้อมูลนี้นะครับจะปรากฏในมังงะไฮคิวตอนที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ก็ค่าสำหรับข้อมูลตัวละคร Udai tenma หรือยักษ์ตัวจิ๋วหรือ Small Giant ที่ผมไปนั่งรวบรวมและกลับไปอ่านมา ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละนะครับ ถ้าข้อมูลตกหล่นตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ทักท้วงไปได้เลยนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับตัวละครหรือหัวข้ออะไร ก็สามารถเสนอกันมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอสกู๊ปยักษ์ตัวจิ๋วหรือ Small Giant ในวันนี้ตัวผม Yahato คงต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากกันกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า see you ครับ